น,นี่น้อพงพ์กระหอดเซโนเดินสมแยก,กอ,อกย่นเซโนาที่ใกล้เคียงะพอเดินทางมาแต่ตะพหลอกเียงจัดเมื่อวานมาเมื่อคืนแต่ก็มาบอดที่เรานอนตะพอแล้วก็นอนตะพอะะนอนระพอ,อยู่ทางแคบที่เสาเคยมาม,ามีกอดที่เซโนเดินเข้าก็ไม่ได้ เข้าสามเครก็น้อยแต่สุดๆกันน้อยจะเข้าไปลงเพลองยุ่สบายวันนี้ยูด้ขายติ้งไก้สินโนมีรถจอดเลยรถใหญ่ก็ไปเส่ิมรถงูพุงุ่นี้ับเปรถบบุงจอดเดียวบรากาขายปิ้งไก่ปูพุงกระามาลายมือแล้วก็จะ อี่เ็นทิศละบ๊อบไรมาเขตนี่บรยร,าบรายากาศยามเช้าพอพงศ์ใส่เครื่องกันน้อยเดียวโบเห็นจะแม่มึงโบเห็นเลยอยู่ในรถขึ้นเรื่องโหราณเรื่องน้อยเดียวพอพงศ์ก็ลงไปลงเครื่องยุสวรรค์ละกะ็บางเช้า,าพอพงศ์ก็สีตีเย้าตีแลวแกล้ม ขึ้นเลยนะครับขึ้นเมื่อกลับขึ้นเมื่อกลับบ้านเลยไปแกนเหล็กที่พ่อพงเคยแกนสองสามวันนะงขันมานะแอ้กัจเจ้าตึง้งเพราะว่ากัจเจ้าแก่ไม่อยากให้มาแต่พ่อพงมาเองตอนนี้พ่อพงก็เดินทางเข้ามาฮอสลัก12 ทางเข้าประธานอีกทางเลยพี่นอ้องหลักเิบซอนเข้าประาธานีหังมุนี้เห็นว่านมันพอพวกลงเครื่องอยู่ในเมืองขอดังพี่นอ้องมบอ๊ะแหน่นะเจ้าของเครื่องพอแก้กเป็นแฟนเขี่ยกับตำรวจพอจะรถเข้าได้บอ๊ะบอ๊ะคนละโทรบอกะคนละไม้ไป เชียร <'s> <the> ์กับตำรวดเด้อว่ารถเขารถบรรทุกคอยเขาบอเขาเขาได้บอเขาได้กะว่าพงกับแรงเข้าไปเลยแต่ว่าคนกำลังไปเชียร์ตำรวจด้วยคือที่ได้ดอกพราว่าเกับคนสวรรค์เทศนี่อันว่าพงพงไปเองในตำรวจเขามันเห็นรถตั้งแ่งมันกระเียเอาลายเลยน้อยในเงิน อันนาว์วามเป็นคนสวรรคเขตนี่คุยกับเขาเองเลยมันการซื้อบสบยเยอรแพนนะให้เขาเล็กๆ,ๆน้อยๆหรือว่าขอเขาบร่ได้เสียเงินกันได้เอาลงเครื่องปิดเดียวเล่นไปดเดียวเลยไม่้หลายเยลยเดบางทีก็อาจจะบร่ได้เสียเงินได้รอเบิรงวาเพิพนว่าโอเคแล้วกับพวกเราแร้เครับไปเลย ผ่านใกล้ผ่านตลดลันมีรถมู้งระพงคันหนึ่งด้มินิเนางมาลงเครื่องอยู่นี่แหละอยู่ขางตลานโลกอยู่ขาเอินว่าอย่างนี้ก็สุดรวมเศรษฐกิจสวรรค์เซโน,โน่มีรถมู้งระพงคันหนึ่งมันนี่ผระพงให้ใส่เครื่องลงมาลงนี่แหละเครื่องพระพงหัา เองแหละพอพวกให้รถมู่ลงมาใส่เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าตัวเมืองแล้วบัดนี้เริ่มเข้าตัวเมืองสมุทรเคศแล้วไปต่อไปยังมองว่าที่เขาได้บอได้ตัวเมืองแทนเลยเบี่ยงทรมาบ้านนี้เ้องแก้ก็ได้บอกให้ไปเที่ทยรติรวจัสเธอเลอมิดจัดเบี่ยงทัวรมานี่ พวกผมตอนได้จอดอยใใ้อนในไกลแห่งคนสำซาคนทัวร์มาโพราพกมกับโบสบายเป็น,น้องเป็นไข้เป็นวัดตั้2สองสามวันกันแต่มือไปแก้เหล็กกันมาตากแดดเเป็นไข้เป็นวัดเลยเก็บคอบากับซิบอรัดเกล่นลอกกับเคลื่อนกับลำบาก ไอ้พรเจ็บคอมีอมน้ำมูกตันดังขึ้่ตอนนี้กำลังผ่านแถวตลาดหลักแปดตวันระเทศ แกก็เวนโทรมาเลยตอะแกก็นเลยอ๋อเดี๋ยวเป็นรอรอที่โทรหาเพื่อนนี้คนหนึ่งกายวงวยนใดน้อเสาเขาไปที่โทรหาเพื่อนนี้คนหนึ่ง น,น่กคบพราะพกมันกล้ทอดโรงเวียดไดยรซาล์แล้วี่นการเวียดไซา์นะนนะที่ว่าเข้าในเมืองไนะด,ด้นห่เพรทจอดรถรอยกันน้อย่านะิเป็นยังไงว่าทีเข้าไนะด,ด้บ่โรงเวียดไซาวัสดีรเทศ ปกติพวกพวกมาเรียวขวาลงท้าด้านไหนที่สุนีเข้าในเมืองวันสันสุนี้ม่เคยเข้าเทือกเขาในเมืองจลกถ้ใช้ไปหรือบอรถใหญ่เพราะมีตำรวจมันอยู่บนซียน่ไฟแดงแต่หลักสามหลักสี่หลักสี่ตอนนี้ถ้าแก้ไปก็บ,บอกให้เข้าไปเลยแะไรพี่น้องเข้าไปเลยราสัตว์ ไปสุรุมมัส,สดาาเสนมาบนจุดลงเครื่องลงของสุรุมมัส,สดา เพุ่งกระอดแล้วไป่น้างลงเครื่องยุสูนมัสดาเ้เพันธุสูนมัสดามหมัสดาตังโซลุมโซลุมมัสดาสองสันสองหลังสองคู่หา รอท่าตะกับมาก่นลงตะกั่งลงแล้วก็เห็นว่าโอเคเป็นตั้งซูลุมมัสดาอะไรนะเป็นรถมัสดายี่ห้อมัสดามาขายเบล็กซี่เครื่องว่าวงกับหันอเดียวรอท่าตะกับมาก่นลงแล้วก็ว่าวงกับจิ๊กกี้ กลังจะมาก่อบกันแล้วเราลงเรื่อ้ไปแล้ว จ้างอารลงำลังจัดจัดเราจะใส่ปาฆ่าจ้างเอาลง ร้างโซลุมขายรถมาสดาากว่าก็างขนเรื่งพองลงน้อยขึ้นๆห่สองสามคนก็มากกว่ากันหมดหลาย น,น,นี่จะแยกนี่เลยนีน่ยนี่มึงจับคุดมาหนเอ่อแงก็ไไ้อนาคาคนขึ้นเหะอเยียบออกอ็ไระโลกกลโลกมัลงเี้ยตกรนมันกำลังล,ลง ทางนี่ในะมกรคนกะโลกติดกลางนี่ติดลังสก สองสาม,มือพระพงเราจะได้แก้เหล็กลงมาขิ้นนะครับนี่ละมามาได่ใช้เสาตอมอเลยนะเหล็กโค้งใช้เสาเนี่ยนะสองสามมือพระสััน่นสองสามือที่โทราาผู้ที่ราพรพงขึ้นเมื่อเนี่ยก็จะมาแก้เพิ่นนเวลามมที่ีพระพงร์ิะจ่ผสมบด้วนะอารมณ์แคร์วัาสำเร็จ ลงเครื่องแล้วพ่อพงศ์ที่เข้าใส่เครื่องยึดสวรรค์กลับคืนเมื่อน,นี้ได้ไๆพี่น้องเลยลงเครื่องแล้วก็ใส่เครื่องกลับคืนเลยเพร่อพงศ์ไม่ได้นอนสวรรค์ได้พอิตได้แล้วลก็บ,บริเวณอันนะ้นบริเวณอันนันน้ลิ้นนำคนทักแทีนเลยบรยเกกบิเวณอันนีงแต่พ่อพงศ์จะเทว่าวเทียกด่วนก็เลยกลับเลยอ่าท,ที่นี่ก็ถือว่าตัน้นี้ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามบุฟองอะไรขอโทษปราภัยลายได้ที่ว่าบริโภคกิเต้าเนียงนะบายบาย